สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับ วันนี้มินจะมาเล่าเรื่องของ 4 หนุ่มแก๊งสุกี้หม้อรวม วันนี้ต้องรีบพูดถึงหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะใกล้วันเวลาเข้าเต็มทนแล้วที่เราจะได้เห็นทั้ง 4 คนนี้ขึ้นต่อยตีในศึก ONE Championship เหมือนกัน โดยปัจจุบันนี้นะครับปตทก็โค้งสุดท้ายในการชกแล้วก็การมีสัญญากับศึกไทยไฟท์ ซึ่งหลังจากที่เต็งหนึ่งมาชกศึก ONE นะครับแล้วก็พ่ายแพ้น็อกไปในยกที่ 1ทำให้การเปรียบเทียบหรือว่าการอาจที่จะเกิดการสบประมาทของแฟนมวยบางคนเนี่ยก็มีการเอ่ยถึงปตทวรุจิรวงศ์หรือว่าอภิชาติฟาร์มแชมป์ไทยไฟท์ทันทีอีกรอบ ว่าถ้าเกิดมาศึก ONE Championship เนี่ยจะไหวหรอ จากข่าวคราวคนที่ไปสัมภาษณ์ปตทนะครับเขาก็กล่าวว่าคือสรุปหมดสัญญาไทยไฟท์เนี่ยก็เป็นการจากกันด้วยดีแล้วก็ด้วยความรักความเคารพ แล้วก็จะมาศึก ONE Championship แน่นอนนะครับพร้อมพิสูจน์ฝีมือ และถ้าเกิดมันเป็นไปได้เนี่ยปตทก็อยากจะได้แชมป์ ONE Championship เหมือนกัน อันนี้ก็ที่เขาพูดมานะครับในคลิปรายการของอองตวนที่มีการสัมภาษณ์ปตท ดังนั้นในวันนี้นะครับผมจะมองหลายๆมุมมองนะครับหวานให้ทั่วๆเลยครับว่าแก๊งนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้อย่างไรในหลายแง่มุม อันดับแรกสิ่งที่ผมคาดเดาใจของทุกคนในแก๊งนี้นะผมเชื่อว่าบางคนหรือว่าหลายๆคนในแก๊งนี้ หรืออาจจะครบทุกคนเนี่ยแหละ มันต้องมีสักแวบหนึ่งในความคิดนะฮะว่า ถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงสักครั้งในชีวิตเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นพวกเขาก็คงจะมีความสุขไม่ใช่น้อย นั่นก็คือทุกคนทั้ง 4 คนคาดเข็มขัดแชมป์ศึก ONE Championship มาชักภาพถ่ายรูปด้วยกันสักครั้งหนึ่ง เปรียบเสมือนกับอีกโมเดลของอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มก้อนแก๊งหนึ่งนะครับที่มี moment นี้ไปแล้วในชีวิตนั่นก็คือกลุ่มของซุปเปอร์บอนน้องโอแล้วก็เพชรธนง ในกาลครั้งหนึ่งนะครับพวกเขาเคยเป็นแชมป์ศึก ONE Championship พร้อมๆกันมา ก็ต่างกติกาต่างรุ่นกันไป แล้วในความเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยถ้าเกิดจะให้ใครไปล้มแชมป์ของใครอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คงไม่เอาอ่ะเช่นกรณีที่เคยมีการถามมานะครับเช่นน้องโอกับเพชรธนงในตอนนั้นที่เป็นแชมป์เนี่ยจะเจอกันได้ไหมล้มแชมป์กันได้ไหมเนี่ยคำตอบจากทั้งสองคนก็คือไม่ได้นะครับไม่ขอไปชิงแชมป์จากเพื่อนเด็ดขาด ซึ่งสถานการณ์ของแก๊งซุกี้พัทยาทั้ง 4 คนนี้นะครับตอนนี้ได้แชมป์ไปแล้ว 2 คน นั่นก็คือตะวันฉายนะครับเป็นแชมป์ตัวจริงพร้อมลุ้นดับเบิลแชมป์คิกบ็อกซิ่งอีกกติกาในอนาคต ส่วนนาบิลตอนนี้เป็นแค่แชมป์เฉพาะกาลแชมป์เฉพาะกิจ ก็รอรุ้นเป็นแชมป์ตัวจริงนะครับตัดสินกับซุปเปอร์เล็กในเดือนมีนาคมที่ญี่ปุ่น เหลือสินสมุทรที่ยังไม่เป็นแชมป์นะครับชิงไป 2 ครั้งก็ผูกขาดแพ้ริเกียนเออร์เซลทั้งหมด แต่ก็น่าจะมีการตัดถนนเส้นใหม่ๆมาเป็นเส้นทางให้กับสินสมุทรเรื่อยๆ ล่าสุดประกบเจอกับนิกกี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดสินสมุทรเอาชนะได้แล้วก็ฟอร์มดีๆหน่อยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูเหอะ ไม่แน่สินสมุทรอาจจะได้มีโอกาสชิงคิกบ็อกซิ่งอีกเส้นหนึ่งในอนาคต ส่วนปตทนะครับก็กำลังจะมาศึก ONE Championship ทีนี้แหละ มันจะมีเส้นทางแบบหลบๆเลี่ยงๆอย่าเจอกันเลย มันจะมีแบบนี้ให้ขบคิดในศึก ONE Championship แน่นอน ว่าในเรื่องของปตทกับสังกัดค่ายก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดมาศึก ONE เนี่ยเขาจะปะยี่ห้อทีมเมดี้ซาตูที่พลพรรคนักมวยเนี่ยซ้อมกันอยู่ที่วีนัมเทรนนิ่งแคมป์ไหมหรือจะใช้คำว่าอภิชาติฟาร์มหรือว่าวอลลุจิระวงอะไรก็ตามแต่สภาพการซ้อมปัจจุบันของปตทเนี่ยก็ซ้อมอยู่ที่วีนัมเทรนนิ่งแคมป์นะครับของเมดี้ซาตูซึ่งการซ้อมเนี่ยก็เป็นไปตามวิถีทางของตนเองนะครับยังไม่ได้ถูกขัดเกลาจากทีมงานเมดี้ซาตูอย่างจริงจังก็คือปตทเขามีโปรแกรมการซ้อมมีวิธีการซ้อมเป็นของเขา บ้านปตทนั้นอยู่ใกล้ค่ายวีนัมมากๆนะครับห่างแค่200 เมตรเท่านั้น ดังนั้นผมขอสมมุติก่อนนะอาจจะผิดพลาดไปจากความเป็นจริงก็ได้เมื่ออนาคตมาถึงนะครับถ้าเกิดมันผิดพลาดก็กลับขออภัยล่วงหน้าผมขอสมมุติว่าปตทใช้ชื่อว่าทีมเมดี้ซาตูเลยแล้วกันนะครับในการมาศึก ONE Championship แล้วการวางตัวของนักมวยแบบสมดุลที่สุดในค่ายมวยเนี่ยนั่นก็คือแยกกันไปคนละรุ่นเพื่อที่จะมีสิทธิ์ชิงแชมป์ด้วยกันทั้งหมดถ้าเอา4คนนี้ในแก๊งเดียวกันเนี่ยเอามากางดูนะ พวกเขาก็จะกระจายไปอยู่แบนตัมเวทเฟเธอร์เวทไลท์เวท ในสังกัดทีมของเมดี้ซาตูนะครับนาบิลอยู่แบนตัมเวทแล้วก็เป็นแชมป์มวยไทยเฉพาะกาลสินสมุทรอยู่รุ่นไลท์เวทก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับไม่ลดไม่เพิ่ม ส่วนตะวันฉายอยู่ค่าย PK ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับก็เป็นแชมป์มวยไทยอยู่3คนนี้นะครับในปัจจุบันก็ถือว่ากระจัดกระจายไปไม่ทับเส้นทางกันถือว่าลงตัวนะในกลุ่มแก๊งนี้ และถ้าปตทจะมาศึก ONE อีกคนนึงนะครับอันนี้แหละต้องคิดแล้วนะครับว่าจะไปลงตรงไหนโดยล่าสุดนะครับสัมภาษณ์กันไปในช่องมวยไทย Around the World ของคุณใหญ่ลำนาลายปตทก็บอกว่าจะลงแข่งเฟเธอร์เวทก่อนนะครับเอาให้ปรับตัวได้ก่อนกับศึก ONE นะครับเพราะว่าศึก ONE นั้นมีเรื่องค่าน้ำดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปลดอะไรมากมายนะครับไฟต์แรกๆปตทอาจจะแข่งเฟเธอร์เวท ถ้าเกิดเป็นตามนี้จริงนะครับถ้าเกิดเราเห็นว่าเขาแข่งเฟเธอร์เวทเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ยาวตลอดไปนะดังนั้นสักพักหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดฟอร์มดีเข้าที่ฟิตถึงค่าน้ำคุมเป็นอาจจะลงมาในรุ่นแบนตัมเวทถาวรก็ได้ ทีนี้แหละถ้าเกิดจับประเด็นนะครับปตทที่เขาอยากจะเป็นแชมป์ ONE Championship เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเป็นแชมป์มันก็มีทั้งชื่อเสียงมีเงินต่างๆเข้ามามากมายใครๆก็อยากจะได้ถ้าโอกาสมีแล้วก็ฝีมือถึงเนี่ยสมมุติปตทต่อยดีในศึก ONE ขึ้น ONE ใหญ่ได้อยู่ใน ranking ได้แล้วถ้าเกิดบรรดาน้องรักของเขาเนี่ยต่างเป็นแชมป์ในเวลานั้นกันเกือบหมดล่ะมันจะเป็นยังไง โดยอันดับแรกนะครับปตทจะไม่เจอมวยต่างชาติพวกตัวตึงประเทศต่างๆหรือว่าเหล่ารัสเซียทั้งหลายที่สังกัดเมดี้ซาตูนะครับเพราะว่าจะเป็นมวยค่ายเดียวกันทีมเดียวกันมันก็จะไม่เจอกัน และต่อไปจะเป็นการสมมุตินะครับในการขึ้นชิงแชมป์ผมสมมุติติ้งต่างแรกเลยอันดับหนึ่งถ้าเกิดสมมติปตทเลือกอยู่เฟเธอร์เวทสมมติฟอร์มดีทุบมวยตัวอื่นหมดเลยแล้วก็เข้า ranking ไปนะครับแล้วก็สมมุติว่าแชมป์ตอนนั้นเนี่ยคงกระพันมากเลยนะครับดันชื่อว่าตะวันฉายไอ้น้องรักที่บ้านอยู่ชลบุรีใกล้กันด้วยเนี่ยตะวันฉายนี่ผูกพันกับปตทตั้งแต่เด็กนะครับซ้อมด้วยกันตั้งแต่เด็กอยู่ที่ค่ายเพชรรุ่งเรืองแล้วก็มาเล่นที่บ้านปตทถูกเลี้ยงดูปูเสือจากมือของปตทกินหมูปิ้งของปตท จนปตทเนี่ยแทบจะเป็นพี่เป็นพ่ออีกคนหนึ่งของตะวันฉายไปเลยอะในสิ่งที่ผมสมมุตินี้นะครับปตทคงไม่ชิงแชมป์จากตะวันฉายแน่นะครับมันคงทำใจไม่ได้หรอกถ้าเกิดเขาว่าเขาจะจ้องชกกันจริงจังอะถึงแม้จะเป็นแค่เกมกีฬาก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็คงทำใจไม่ได้นะที่ว่าจะต่อยกันจริงจังอะส่วนตะวันฉายก็จะไม่ขอเจอพี่ปตทอยู่แล้วเช่นกันนะครับปตทก็จะหันหน้าไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งก็ได้วะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในตอนนั้นเนี่ยแชมป์คิกบ็อกซิ่งก็จะชื่อตะวันฉายด้วยอีกหรือเปล่าอ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติตะวันฉายนะครับเสียแชมป์ไม่รู้กติกาใดเนี่ยแหละให้กับใครไปสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่นักมวยค่ายวีนัมของทีมเมดี้ซาตู อย่างบัมปราคุยาเต้เนี่ยก็มวยของเมดี้ซาตูนะถ้าสมมติว่าเสียแชมป์ให้กับนักมวยที่ไม่ใช่มวยของเมดี้ไปเนี่ยปตทก็พร้อมที่จะชิงแชมป์กับไอ้คนนั้นทันทีถ้าเกิดมีโอกาสและหากสมมุติปตทกระชากแชมป์โลกศึก ONE Championship มาได้จากนักมวยคนนั้นมันก็จะทำให้ตะวันฉายผะอืดผะอมไม่ขอชิงเส้นนี้จากพี่ปตทเช่นกันมันกลายเป็นกฎต้องห้ามไปมาไปมาแบบนี้นะครับระหว่าง2คนนี้ ต่อไปในกรณีชิงแชมป์โลกนะครับเป็นการสมมุติติ้งต่างเรื่องที่2สมมุติปตทเลือกอยู่ยาวๆในรุ่นแบนตัมเวทถ้าสมมุติฟอร์มดีเข้า ranking ไปทุบมวยตัวอื่นจนมีโอกาสชิงแชมป์นะครับแต่ว่าแชมป์โลกในตอนนั้นดันชื่อนาบิลอานานมันก็จะกลายเป็นกฎเหล็กในค่ายนะครับที่ว่าทีมค่ายเดียวกันอย่างทีมเมดี้ซาตูจะชิงกันเองมันก็พิลึกกึกกือเกินไป แถม2คนนี้ใจคอเขาก็จะไม่ชกกันอยู่แล้วนะครับนาบิลในวัยเด็กเนี่ยก็อยู่ค่ายเพชรรุ่งเรืองมาก่อนก็ฝึกมวยด้วยกันกับปตทเรียนมวยจากครูมวยเดียวกันจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ค่ายวีนัมเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆยิ่งสนิทกันมากขึ้นนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันปตทก็เป็นพี่ชายที่แสนดีไปอีกคนนึง ในสถานการณ์สมมุตินี้นะครับปตทถ้าเกิดสมมติฟอร์มดีก็ต้องรอไปเรื่อยๆจะขอต่อยไปแบบไม่ขอชิงอ่ะจนกว่าแชมป์จะไม่ใช่นาบิลสมมุติว่าแชมป์คือซุปเปอร์เล็กนะครับอ่ะอันนี้เส้นทางมันเป็นไปได้นะครับเจอกันได้อยู่แล้วชิงกันได้อยู่แล้วไม่มีข้อแม้ เส้นทางของปตทใน ONE Championship มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะกลายเป็นพี่ชายที่แสนดี P.T.T ปตท ก็จะมีโอกาสชกไปแล้วก็คอยดูน้องๆคาดเข็มขัดแชมป์ไปเรื่อยๆมีสูงมาก ทีนี้จากตารางนี้นะครับผมจะไปต่อกับกลุ่มแก๊งซุกี้หม้อรวมนี้เรื่องราวของพี่ชายที่แสนดี P.T.T ปตทผมพอละ ต่อมานะครับคุณคิดว่านาบิลอนันต์นั้นจะแช่แข็งตัวเองบอนไซหุ่นตัวเองให้อยู่ในสภาพรุ่นแบนตัมเวทได้อีกนานกี่ปีล่ะ นาบิลตอนนี้อายุ 20 นะฮะแล้วก็ความสูง 195 เซนติเมตรนะครับตามข้อมูลของศึก ONE Championship อย่างเป็นทางการ แต่วัยการเจริญเติบโตเนี่ยยังไปได้อีกนะครับนาบิลจะยืดยาวไปต่ออีกจะทะลุ 2 เมตรไหมความสูงมันก็จะสัมพันธ์กับน้ำหนักตัวนะครับมวลสารกระดูกอะไรต่างๆด้วยถ้านับจากนี้ไปอีก1ปี2ปี3ปีไม่รู้ได้เนี่ยหรอกแบนตัมเวทอาจจะไม่ใช่รุ่นสถานที่ที่นาบิลจะคงสภาพบอนไซตัวเองให้อยู่รุ่นนี้ต่อไปได้ถ้าจะพยายามทำให้ได้เนี่ยก็คงจะทรมานมากนะครับแล้วก็กลายเป็นหุ่นโครงว่าวจุฬาเหมือนสมัยตอนรุ่นฟลายเวทดังนั้นสถานีต่อไปของนาบิลเนี่ยถ้าเกิดก้าวทีละ step ก่อนเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นไปรุ่นเฟเธอร์เวทและถ้าเกิดณเวลานั้นนะครับแชมเปี้ยนเฟเธอร์เวทดันชื่อตะวันฉายค่าย PK เรื่องตลกร้ายก็มีโอกาสที่จะบังเกิดขึ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นแชมป์2กติกาเนี่ยยิ่งหนีกันไม่ได้ใหญ่เลยถ้าใครเคยเห็นคลิปตอนจบ ONE 170 นะครับที่ตะวันฉายพูดว่าบอกมันไม่ต้องมาเฟเธอร์เวทผมไม่ต่อยกับมันเป็นคำพูดที่เอาฮาแต่อนาคตนะครับความฮาอาจจะแทนที่ด้วยความก้ำกลืนฝืนทนก็เป็นไปได้ ตามวิถีทางมวยยิ่งคนละค่ายเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับเส้นทางมวยวิถีนักมวยเนี่ย แล้วยิ่งชกกันแล้วได้เงินมหาศาลทั้งคู่นะครับมันมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดในอนาคตถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกัน ผมมีมุมมองของผมอยู่นะครับถ้าเกิดวิเคราะห์ต่อเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะโดนแฟนคลับด่าเอาได้นะครับเพราะว่ามองว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นพี่เป็นน้องแต่อนาคตเนี่ยมันก็ไม่แน่ ถ้าขึ้นรุ่นไปแล้วอีกคนนึงก็เก่งอีกคนเป็นแชมป์อะไรแบบนี้มันหนีกันยากกันนักมวยก็ต่างอยากเป็นแชมป์ แต่ถ้านาบิลข้ามไปไลท์เวทเลยนะครับอันนี้สบายนะครับถ้าเรามองว่าสินสมุทรน่าจะแย่งแชมป์จากลิเกียนเออร์เซลไม่ได้เนี่ยมันก็เปิดทางให้น้องนาบิลได้ขึ้นชิงเต็มที่อยู่แล้ว สรุปเรื่องราวพี่ชายที่แสนดี P.T.T ปตทเนี่ยจะเข้ามาสร้างสีสันให้กับศึก ONE Championship อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าตัวอยากจะเป็นแชมป์เช่นกันแต่ถ้าเกิดฟอร์มดีมีเส้นทางไปลุ้นแชมป์เนี่ยสมมติว่าจะต้องชิงเจอกับน้องรักทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่านาบิลหรือว่าตะวันฉายพี่ชายที่แสนดีคนนี้ก็จะไม่ขึ้นชิงอย่างเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะมุมมองที่ว่านาบิลก็เป็นมวยค่ายเดียวกันก็เจอกันไม่ได้อยู่แล้วหรือว่ายิ่งไปรุ่นเฟเธอร์เวทที่ตะวันฉายเป็นแชมป์อยู่ถึงแม้จะเป็นมวยคนละค่ายนะครับแต่ว่าสายสัมพันธ์ที่ผูกพันฉันพี่น้องมานานเนี่ยปตท.ก็คงจะไม่ขอชิงกับตะวันฉายแน่นอนตะวันฉายก็ไม่อยากเจอกับพี่ปตท.อยู่แล้วเหมือนกันสถานการณ์มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดน้องๆเป็นแชมป์ปตท.ก็จะเป็นพี่ชายที่แสนดีแบบนี้ไปเรื่อยๆในศึก ONE ก็ดูน้องๆคาดเข็มขัดแชมป์ต่อไปแล้วก็รอคอยโอกาสสถานการณ์เท่านั้นที่จะขึ้นชิงแชมป์ถ้าเกิดน้องๆไม่ได้เป็น สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ